ครัวจุ๊บแจงโชว์ นี่ครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดสามหกเก้าแปดเก้าสี่สี่หนึ่ง โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับเวลาวิ่งกลับมาเมืองกาญ นะครับเดี๋ยวจะแวะมาทานที่ร้าน โทรมาล่วงหน้าก็ได้สอบถามร้านเปิดหรือเปล่า แต่ปกติก็จะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ ผัดหอยลาย ข้าวผัดกุ้งนี่ ผัดโป๊ยเซียนจุ๊บแจงโจโอ้น่าน่ากินมากครับ รู้จักกันมาก็ร้านนี้ก็ น่าจะ เดี๋ยวนะปีเอาคร่าวๆแล้วกันแต่จริงๆก่อนปีสามศูนย์อีกโอ้สามสิบกว่าปีนะครับ นะฮะ เป็นลูกค้าประจำร้านนี้เขาแต่เขาจะเปิดช่วงเย็นนะครับตั้งแต่ประมาณ ห้าโมงจนถึงมืดบวกค่ำนะครับ ครับที่ตั้งร้านนะครับ คือมันจะอยู่ถ้าเกิดว่ามาจากอะไรอ่ะ ทางลาดย่าหรือทางไซโยกอะไรกันแล้วแต่วิ่งกลับเข้าเมืองนะครับ นะวิ่งเข้าเมืองจะเลยบิ๊กซีมาหน่อยอ่ะสังเกต เลยบิ๊กซีนี่ชะลอชิดซ้ายเลยร้านอยู่ติดถนนเลยจุ๊บแจงโจนะครับ นี่ร้านนี้อร่อยแน่นอนสมัยก่อนผมตอน เป็นรุ่นวัยรุ่นมาเที่ยวเมืองกาญประจำก็เย็นก็เลยมาแวะทานก็เลยได้รู้จักร้านนี้ ก็เลยเป็นลูกค้าประจำกันมา